พุทธังสารณังคัจฉามิ ธัมมังสารณังคัจฉามิ สังฆังสารณังคัจฉามิ
ค่ะขอเชิญทุกท่านพนมมือนะคะ พุทโธสัพพัญญูตายาโน ทา โล กุตโร วโร สังโฆ มังคา ปาลา โท จา อิ เจ ตังรัตนาตายัง เอ ตาสา อนุภาเว นะ สัพทุกขา อุปัทวา อันตรายา จะนาสันตุ สัพพะโส ทิ ภาวันตุโน กราบ ค่ะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลพร้อมกันค่ะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะสังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
มิ ธัมมังสรณังคัจฉา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
มิ สังฆังสรณังคัจฉา
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
นะโมตัสสะภะคะวะโต ปุปปะภาคนมการกัปโรมาเส นะโม ตัสสะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ค่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวนำคำถวายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ว่าตามค่ะ อิมังมาคะปุณณมี
นักขตะสมยัง
นะคาตสัมยัง
ตะกาละสะทิสัง สัมปัตตา จิระปณิพุตังปิตัง ภะคะวันตัง อนุสรณมา อิมัสสมิง ตัสสะภะคะวะโต สักขิภูเต เจติเย อิเมหิ ทีปะตุทูปะปุผาธิ สกการเรหิ ตังภควันตัง ตานิจะ อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิ อภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควา สสาวกสังโฆ สุจิระปานิ สุจิระปานิพุโต คุเนหิ ทะระมาโน สการเร ทุกขปะ ทุกขตะปันนา การภูติ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ บัดนี้เราทั้งหลาย มาประจวบ มาฆบุรณมี นักขัตตะสมัยนี้ ซึ่งคล้ายกับวัน จาตุรงคสันนิบาตนั้นแล้ว มาระลึกถึงพระผู้มีพระภาคนั้น แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว จะเคารพบูชา พระผู้มีพระภาค และพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นั้น ด้วยสักการะทั้งหลาย มีเทียนธูปและดอกไม้เป็นต้น เหล่านี้ในเจดียสถานนี้ ซึ่งเป็นพยานของพระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยสาว สงฆ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกเหล่านั้น แม้ปรินิพพานนานมาแล้วด้วยดี ยังเหลืออยู่แต่พระคุณทั้งหลาย จงรับเครื่องสักการะบรรณาการ ของคนยากเหล่านี้ ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
มิพันเต สัพพัง อะระหังสัมมา สวากขา สุปฏิปัน ลำดับไป สัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุทโธจตุวังภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินั สตุมาเตภวัตวันตรายโย ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง ทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
พุทธังสารณังคัจฉามิ ธัมมังสารณังคัจฉามิ สังฆังสารณังคัจฉามิ